แม่อย่าง
ต้นโพเงินโพทองมาจากไสแม่
มาแต่บ้านมาแต่ มาแต่บ้านอุงมุง
อุบมุงบ่
เออบ้านอุงมุง
บ้านอุบมุงเมือง
แม่บ้านอุงมุงในเวียงจันทน์บ้านของแม่เพ้นแม่วันที่เพิ่นสถานนี่นะ
โอ้เจ้า
อ่าอามาแต่
นครหลวงเนาะ
เจ้านครหลวงเวียงจันทน์บ้านอุงมุง
บ้านอุบมุงเมืองเมืองยังก็เมืองยังก็
บ้านอุงมุง
เมืองเมืองยังเมืองยังก็
เมืองเมืองเมืองเขือแข็งเวียงจันทน์
แข่งเวียงจันทน์เมืองยังก็
เอาเมืองละบัดนี้ฮู้บ่เมืองบ่ฮู้ว่าแม่ว่าบอกพ่อไว้ลูกอ่าเพราะว่า
อันนี้พี่น้องศรัทธาของพี่น้องจากนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ
แม่น
อุบมุง
พร้อมด้วยแม่หมอโหน
เพิ่นก็ได้เฮ็ดต้นกระพึกพี่น้อง จำนวนสองต้นต้นโพเงินโพทองยังไงร่างการรถ รถอันละหกล้อพี่น้องสองต้นละหกล้อหนึ่งเนาะมาจากนครเวียงจันทน์มามอบถวายให้แก่ วัดพระธาตุโพนพี่น้อง ก็ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อทั้งช่อง YouTube บ่าวแอร์น้อย channel พี่น้องเด้อ อ่าถ้าเห็นแล้วกดไลค์กดแชร์กดถูกใจเลยเด้อพี่น้องเด้อ แขกคนมาหลายวันนี้วันศีลพี่น้องแต่ว่าต้องในผ่านการวัด ตรวจวัดแทกอุณหภูมิอ่าใส่ผ้าปิดปากเจลล้างมือ ก่อนจะเข้าวัดพระธาตุโพนนะพี่น้องเด้อ วัดทุกคนเนาะ แล้วก็มีทั้งไอ้น้องของรัฐป้องกันบ้านโพนธาตุหรือว่าทัดโพนพี่น้อง แล้วก็ พร้อมด้วยเอาเกณฑ์ในโฮมเนาะออกตนญาติโยมทั้งบ้าน โพนธาตุเขาเนาะ เพิ่นก็มี มาร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องเฮา ก็เป็นบุญเป็นกุศลนะพี่น้องเด้อแชร์ออกไปพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม นี่ กำลังเอาเก็บมาแล้วต้นหนึ่งพี่น้อง อ่า นี่พี่น้องอ่าผม นำหน้าพระทางเลยพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นพงเงินโพทอง แต่ผมบอกว่ามาแต่แข็งเวียงจันทน์พี่น้องหาจากเมืองหยัง
นครหลวงนครหลวงเวียงจันทน์บ้านอุมุง วัดธาตุหลวงบ้านธาตุหลวง
เออบ้านธาตุหลวงเมืองไชยเศรษฐาที่นั่นน่ะ
แม่แล้วแม่แล้ว
เมืองไชยเศรษฐาเนาะ มาจากนครหลวง จากบ้านธาตุหลวงเนี่ยเป็นเมืองไชยเศรษฐาเนาะ บ้านธาตุหลวงธาตุหลวงใต้บ่ บ้านหยัง
บ้าน คนนี้
อ่าอุโมงค์เมืองสีโคตร เมืองสีโคตรตะบอง อยู่แถว สีไข่วัดไตพี่น้องเจ้า
เจ้าจะพูดรายละเอียดบอกเอาอ่านเอาตามนี่
อ่าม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 า ศรัทธาแม่พ่อนิดา วรปัญญาสาบานนาว่างใหญ่คุ้มไต้เมืองหนองบกแขวงขมวน และศรัทธาจากนครหลวงเวียงจันทน์ศรัทธาจากสหรัฐอเมริกาได้นำมาสร้างต้น โพไส้ใหญ่โพเงิน โพคำอ่าใส่ด้วย เลดมดพี่น้องเอ้ยอ่าใส่ด้วยเลดเนาะคนเสียมันแบบเนาะ อ่าจะได้ไปทอดท่านตั้งอ่าตั้งไว้อยู่พระธาตุโพนเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตนะพี่น้องเด้อ ตรงกับวันที่สิบเจ็ดวันจันทร์ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสองเล่า ขอเชิญออกตนญาติโยมพี่น้องเพิ่นมีสหายไปร่วมพันธบุญนำกันนะพี่น้องเด้อ เพิ่นก็บ่มาถึงนะพี่น้องเนาะอ่าขอบคุณขอบใจเด้อตาเด้อ ก็อย่าลืมติดตามพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปนะช่อง YouTube บ่าวแอร์น้อย channel พี่น้องเด้อ ออกตนญาติโยมมาหลายพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ อืม มื้อนี้เอามือถือเอาพี่น้องเอ้ยไม่กันสั่นบ่ได้เอามาเพราะว่าเฮ็ดเวียกปฏิบัติเวียก อ่าปฏิบัติงานซอยพี่น้องเนาะ คอยเด้อพี่น้องเด้อคอยเด้อคอยเด้อ นี่มันต้นเงินพี่น้อง ต้นใหญ่ครับพี่น้องใหญ่อ่าอันนี้ต้นโพทอง อันนี้ต้นโพคำโพทองพี่น้องพี่น้องเนาะต้นโพคำ อืม ของแม่ย่าอยู่เวียงจันทน์ก็ท่าแขก อ่าขึ้นมาเรียบร้อยพี่น้อง ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเพิ่นว่าเพิ่นเพได้อ่าอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง อ่า เพิ่นเพสองต้นนี่พอดี หนึ่งอาทิตย์พอดีพี่น้องเพิ่นจังได้เอามาเนาะ อ่า
ปลาเรามาได้ปีก็ได้โยมาเออ
เออ ขอบคุณครูบาอาจารย์พี่น้องเด้อมีสองต้นพี่น้อง โพเงินโพคำเพิ่นแผ่ปัจจุบันใจน้ำหมกจอโยมพี่น้องได้หนึ่งอาทิตย์ จะได้มาเนาะ ศรัทธาหลายพี่น้องผู้มาเที่ยวกราบไหว้สักการะบูชาเนาะ กำลังไหลเข้ามาโอ้ยพี่น้องมากหน้าหลายตาพี่น้องเอ้ย หลายผู้หลายคน ที่มาขอโศกขอพร สาธุขอบุญขอคุณพระธาตุโพนเด้อพระรักษาลูกหลาน ตนญาติโยมเจ้าภาพเจ้าศรัทธาวัตถุสุคน ปกป้องคุ้มครองลูกหลาน พร้อมด้วยบ่าวแอน้อยพี่น้องเด้อ สาธุบุญน้ำกันพี่น้องสาธุบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มันยังอยู่ในคู่เขาตอกวะ
แมน
อ๋อเขาตอกต้องตัวขนมพี่น้องเด้อ เป็นสิได้โห้ยโปรยปลายยายกันพี่น้องยายไปเรื่อยๆเนาะ พี่น้องเขามาน้ำหนำพระท่านครูบาอาจารย์เนาะก็เอาตัวญาติโยมใส่ชุดขาว เอาสาธุพี่น้องสาธุกันน้ำกันเด้อ เอาลาไปก่อนพี่น้องลาไปก่อนบ๊ายบาย